สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเล้งนิติศาสตร์นะครับศิษย์เก่ามสธก็จะมาเฉลย วิชากฎหมายแพ่งอัตนัยอีกสักหนึ่งข้อนะครับ กฎหมายแพ่งเนี่ยมัน แพ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลนะครับ นิติกรรมแล้วก็สัญญา วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ผมจะอ่านคำถามเลยนะครับ โจทย์นะครับนายป้อม เป็นหนี้เงินกู้นางแป๋มนะครับ เป็นหนี้นะครับ เป็นหนี้ นางแป๋มอยู่ 40,000 บาทนะครับ นางแป๋มทวงถามให้ชำระหนี้หลายครั้งนะครับ นายป้อมก็ยังไม่ยอมชำระ นางแป๋มได้ขู่ นายป้อมว่าถ้าไม่ยอมชำระหนี้แต่โดยดีจะนำเรื่องนี้ฟ้องร้องต่อศาลและจะแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาของนายป้อมทราบ ว่าเป็นหนี้ตนอยู่ 40,000 บาท นายป้อมกลัวนะครับ กลัวนางแป๋ม ว่า ก็เลยบอกว่าจะนำเงินเนี่ยมาชำระให้ภายใน 3 วันนะครับ นางแป๋มเห็นว่าได้โอกาสนะ นางแป๋มเห็นว่าได้โอกาสจึงขอให้ นายป้อมขายพระเครื่องให้แก่ตนในราคา เพียง 5,000 บาท ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยราคาพระเครื่องก็คือ อยู่ในราคาที่ราคาตลาดนะครับอยู่ที่ 20,000 ถึง 30,000 บาท นายป้อม ตกลงขายให้แต่โดยดีตกลงอีกนายป้อมตกลงอีกนะครับเนี่ย โดยจะนำพระเครื่องมามอบให้ ในวันรุ่งขึ้น ต่อมาในวันนั้นเองนายป้อมได้ปรึกษานางเปิ้ล นางเปิ้ลจึง แนะนำนายป้อมว่าไม่ต้องชำระหนี้นะครับ และไม่ต้องส่งมอบพระเครื่อง ตามสัญญา เพราะสัญญาดังกล่าวไม่สามารถใช้บังคับกันได้ ดังนี้ให้ท่านวินิจฉัย คำแนะนำนางเปิ้ลถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่เพราะเหตุใด เพื่อนๆ ผมจะบอกวิธีการ แยกแยะโจทย์นะครับ ก็คือเพื่อนๆหัดเขียนแบบนี้นะครับ เขียนโยงตัวละครว่ามีความสัมพันธ์กันยังไง เดี๋ยวผมให้ดูเลย อันแรกเลยนะครับ ก็คือตัวของนายป้อมเนี่ยนะครับ นายป้อมนะฮะ ก็เป็นหนี้ใครครับ 40,000 บาท เป็นหนี้ของคุณแป๋มนะครับ 40,000 บาท อันนี้เป็นนิติกรรมหนึ่งนิติกรรมนะเป็นนิติกรรม หนึ่งนิติกรรมและ ที่นายป้อมเป็นหนี้นางแป๋มนะครับ นิติกรรมอันที่2คืออะไรครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนิติกรรม เป็นสัญญาที่เกิดขึ้นจากนายป้อมนะครับ ทำสัญญากับนางแป๋มว่าจะขายพระเครื่องให้ในราคา 5,000 บาท ซึ่งราคาก็ต่ำกว่าความเป็นจริง แต่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันหลักๆก็คือว่า มันเกิดจากการข่มขู่หรือไม่ เพราะว่า โจทย์เนี่ยมาดูตรงนี้นะครับ แป๋ม นะครับกล่าวว่าจะฟ้องหัวหน้างานจะฟ้องผู้บังคับบัญชา ว่านายป้อมเนี่ยเป็นหนี้อยู่ 40,000 บาทแล้วยังไม่ยอมชำระนะครับคราวนี้ป้อมไปปรึกษาเปิ้ลนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ เพิ่มขึ้นมานะครับ เปิ้ลก็เลยแนะนำว่าไม่ต้องจ่ายไม่ต้องชำระสัญญานั้นเป็นโมฆะ เป็น สัญญานั้นไม่มีผล นะครับคราวนี้ มันมีผลหรือไม่เดี๋ยวเรามาดู คำตอบกันนะครับ ก็จะเข้าหลักกฎหมาย ถึงตอบแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาตอบกันนะครับ ยกขึ้นมาเลยนะครับตอบหลักกฎหมายเนี่ยเพื่อนๆใช้ประโยคนี้เลยนะครับประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์วางหลักว่า นี้ ถ้าเพื่อนๆรู้มาตราก็บอกมาตราไปเลยอันนี้มาตราเกี่ยวกับ การข่มขู่ที่เป็นโมฆียะก็คือ164นะครับ การแสดงเจตนาเพราะถูกข่มขู่เป็นโมฆียะการข่มขู่ที่จะทำให้การใดตกเป็นโมฆียะนั้นจะต้องเป็นการข่มขู่ที่ จะให้เกิดภัย อันใกล้ จะถึงและ ร้ายแรงถึงขนาดที่จะจูงใจให้ผู้ถูกข่มขู่มีมูลต้องกลัว ซึ่งถ้ามิได้มีการข่มขู่เช่นนั้นการนั้นก็คงจะมิได้กระทำขึ้นในหนึ่งมาตรานะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมขอ อธิบายความของมาตรา64ก่อนเลยก็แล้วกัน มาตรา64เนี่ย เขาบอกว่าการทำนิติกรรมนะครับ ถ้าเกิดจากการข่มขู่จะเป็นโมฆียะคือบอกล้างได้ แต่การข่มขู่นั้นจะต้องร้ายแรงและมีภัยอันใกล้จะถึง นะครับต้องร้ายแรงและเป็นภัยอันใกล้จะถึง ดังนั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูว่าการที่ นางแป๋มนะครับข่มขู่ว่าจะฟ้องร้องต่อศาลนะครับหนึ่งกรณีแล้วอีกกรณีก็คือจะ นำเรื่องไปฟ้องต่อผู้บังคับบัญชาของ นายป้อม นี่เป็นการข่มขู่ที่มันร้ายแรงไหม ถึงขนาดไหม ถึงไหมครับเพื่อนๆนี้ คิดไว้ก่อนนะครับคิดไว้ก่อนในใจนี่มันจะมีอีกมาตราหนึ่งที่ ถูกหลักของ ตามโจทย์ข้อนี้ด้วยก็คือมาตราที่ 65 การขู่ว่าจะใช้สิทธิตามปกตินิยม ไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่การใดที่กระทำไปเพราะนับถือว่าเกรงไม่ถือว่าการนั้นได้กระทำเพราะถูกข่มขู่ ความหมายของมาตรา 65 ก็คือว่าการเกรงใจการทำนิติกรรมที่เกิดจาก ความเกรงใจไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่นะครับสมมติ ว่าเรา ทำนิติกรรมกับผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานกันแล้วกันโอ้เกรงใจหัวหน้างานจังเลย ซื้อจะขายของให้หัวหน้างานสักชิ้นหนึ่งเนี่ย ก็ยอมลดราคาให้ หัวหน้ากันแล้วกันเกรงใจขายให้ถูกๆคราวนี้นิติกรรมอันนี้เราเกิดจากความเกรงใจที่เราทำเช่นนั้นแล้วเนี่ย อันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่นะนิติกรรมนั้นก็สมบูรณ์นะครับเพราะว่าเป็นมาตรา 165 ดังนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูวินิจฉัยกันเลยว่าการที่ นายป้อม นะครับ ไปยอม ทำสัญญาขายพระเครื่องในราคา 5,000 บาทนะครับจากราคาตลาดเนี่ย 20,000 ถึง 30,000 บาท ด้วยความเกรงใจนะ ด้วยความเกรงใจที่ว่า นางแป๋มเนี่ยก็เป็นหนี้อยู่เป็นเจ้าหนี้อยู่ แล้วไปตกลงขายเขา 5,000 แล้วสุดท้ายแล้วนิติกรรมนี้สมบูรณ์ไหม นิติกรรมนี้สมบูรณ์นะครับก็มาดูท่อนวินิจฉัยก็เลยก็แล้วกันมันจะเป็นการอธิบาย มาตรา2มาตรานี้เป็นอย่างดีนะเพื่อนๆก็มาดูท่อนวินิจฉัย ท่อนวินิจฉัยนี้เพื่อนๆก็ยก คำแรกคิดอะไรไม่ออกก็คิดประโยคนี้ขึ้นมาเลยทุกครั้งคำพูดเซนเทนนี้เลย ข้อเท็จจริงตามปัญหานี้นะครับ ประเด็นหลักที่ต้องพิจารณาคือการกระทำของนางแป๋มเป็นการข่มขู่อันจะทำให้นิติกรรมเป็นโมฆียะหรือไม่อันนี้ประเด็นหนึ่ง ตามอุทาหรณ์การข่มขู่ที่จะฟ้องร้องคดีกันก็ดีนะครับข่มขู่ว่าจะแจ้งผู้บังคับบัญชาก็ดีนะอันนี้เป็นกรณีที่1อันนี้เป็นกรณีที่2นะครับ การเป็นหนี้ก็ดีถือว่าผู้บังคับบัญชาต่อการเป็นหนี้เนี่ย ถือว่าการใช้สิทธิ์ตามปกตินิยม ก็จะไปเข้าเอามาตรา165ก็ถือว่าเป็นไปตามปกตินิยม เป็นไปตามปกตินิยม165นะครับ ซึ่ง บุคคลย่อมกระทำได้ตามกฎหมาย ก็แสดงว่านางแป๋มทำได้นะครับ ไม่ถือว่าเป็นงานข่มขู่แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นการกระทำของนางแป๋มจึงไม่ตกเป็นโมฆียะ สัญญาซื้อขายพระเครื่องอันเกิดจากการที่นางแป๋มขู่ว่าจะฟ้องคดีจะแจ้งผู้บังคับบัญชานายป้อมให้นายป้อมผู้บังคับบัญชาของนายป้อมทราบนายป้อมไม่ชำระหนี้จึงสมบูรณ์นะครับสัญญานี้จึงสมบูรณ์ไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่นายป้อมจึงมีหน้าที่ที่จะต้องชำระหนี้การส่งมอบพระเครื่องให้แก่นางแป๋ม นะ และนางแป๋มก็มีหน้าที่ที่จะต้องชำระราคาแก่นายป้อมก็คือเท่าไหร่ล่ะ ก็คือ 5,000 บาทอะไร ใช่ไหมครับ ตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ สรุปนะครับสรุป ยังไม่สรุปนะครับขอโทษอันนี้มันมี2ประเด็นนะครับสำหรับหนี้กู้มันเป็นสัญญาที่หนี้กู้สัญญา อันแรกที่ผมบอกไว้นะนิติกรรมอันแรก ก็คืออันนี้ ครับสัญญาที่เกิดจากการเป็นหนี้กู้ ในกรณีแรกเนี่ย สัญญาแรกนี่นะครับ ก็ ถือว่าชอบด้วยกฎหมายนะครับนายป้อมย่อมมีหน้าที่จะต้องชำระหนี้ตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับไม่มีเหตุที่จะปฏิเสธการชำระหนี้ได้ ไม่ว่าสัญญาซื้อขายพระเครื่องระหว่างนายป้อมกับนางแป๋มจะเป็นโมฆะเป็นโมฆียะขอโทษเป็นโมฆียะเพราะเหตุข่มขู่หรือไม่ เพราะเป็นคนละกรณีกันนั่นหมายความว่าสัญญานี้เป็นสองสัญญา2กรณีสัญญาแรกก็คือเกิดจากการที่นายป้อมไป กู้เงินของนางแป๋มมา 40,000 บาทอันนั้นเป็นสัญญาแรกที่จะต้องชำระหนี้เขาอยู่แล้วนะครับ สัญญาที่2นี่เกิดจากการที่นางแป๋ม ไปข่มขู่ว่า ข่มขู่จากสัญญาแรกนะว่า จะไปฟ้องผู้บังคับบัญชาแล้วก็จะฟ้องศาลถ้าเกิดคุณไม่ยอมชำระหนี้ 40,000 นั้น แล้วก็ถือโอกาสเนี้ย บอกว่าเฮ้ยขายพระเครื่องให้ฉันสิราคา 5,000 บาท อันนี้เป็นสัญญาที่2เป็นอีกนิติกรรมหนึ่งซึ่งนิติกรรมที่2นี่ก็สมบูรณ์อีกเช่นเดียวกันเพราะว่ามันเกิดจากการที่นาย ป้อมไป เกรงกลัวโดยที่มันไม่ได้เป็นเหตุร้ายแรงอันใกล้จะถึงนะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่แล้วก็เกิดจากความ ยำเกรงที่เห็นว่านางแปมเป็นเจ้าหนี้อะไรอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่ เป็นปกตินิยมสรุปนะครับ คำแนะนำของนางเปิ้ลก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมายดังที่วินิจฉัยมาในเบื้องต้นไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่า เป็นหนี้ก็ต้องชำระ แล้วสัญญาก็มันสมบูรณ์ ก็ต้องมีการทำตามสัญญานะครับ จะบิดพลิ้วจะ ไม่ทำตามสัญญามันก็ไม่ได้นะครับมาถึงตรงนี้ก็จบนะครับ ก็ผมขอ ให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็ดูจนมาถึงตอนสุดท้ายก็ขอให้เพื่อนๆนะครับสอบได้แล้วก็ โชคดีในการเรียนได้รับปริญญาตรีนิติศาสตร์ด้วยกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย